เดียวนะ
วันรวมญาติ
นี่
วันวุ่นวาย วันอบอุ่น
สบายดีพี่น้อง
วันอิหยังอีสู
ไปดีป้าลุง
ไปดีพี่น้อง
ฮะ วันหยังบักเสือเขียว เสือดำ
นี่ก็พูดเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันบอกมันมานั่นมันอยู่เบิ่ง
พุ่งไผ
ผมค่ะ
พุ่งไผเดี๋ยวนี้ หืม
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่เลี้ยงขอบคุณ ขอให้อยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อให้ร่ำให้รวย
แสบกว่าหมู
เฮงๆปังๆปีใหม่กันได้พี่น้องเนาะ
แสบดังขนาดเลยวะ
คุณลายๆเด้อจ้า
ขอบคุณ
บ่เราไปอยากได้บ่ของกู
ไป
หืม
อย่าตามันลืมอยู่เลยนะ
มันลืมของอ่ะ
เอ้า <laughs>
ก็เอาน้ำห้องอ่ะเห็นไหมไข่เอาเหี้ยไปเลย
นี่ใส่ถุงคาหลอกไปเลย
อันนี้ยัง
หลานสาวบ่ลงจังโหลดเลยหลานสาว
ต่ำ ต่ำนี่สอง
เดี๋ยวเมื่อแล้ว
โอ้ย กินฮอดผู้บ่าวแล้วบ่
นัดไม่ได้หนังหูข่อยหูข่อยมันสีลง
มาลอย มึงกินฮอดผู้บ่าวเลยเดี๋ยวนี้อยากเมื่อนะ
จำมันนั้นมันสีบอลมัน
อยากกินขนมอยู่บ่
โอ้ยจบมา
อาตีไก่เพื่อจะทำไม
มันจะหลุดออกมาอ๋อ
ตีไก่เพื่อตี
อ่ามาหลอดต้องตีหกกี่กินบ่อยๆน้อย
อาตีว่าแม่ให้พ่อร้ายบ่
มันก็มีกินเลย
บัดพ่อให้ลูกสาว
กินอะไรลูกอ่ะ
น่ะ
ไหนเนี่ยของเอ้ยนี่นะ
โอ้ย
นี่ห้องน้ำนี่
โพดโพ
เอา
นะ ฮะ
กินให้มันเบิดเด้อ
กินน้ำยาก
เอามันเพชร
กินน้ำข้าวปุ้น
เออ
แกะอะไร
อื
อืมโอ้ย
มโอ้ย
เอ้ยจักตักเนาะจักให้เนาะ
อืม
น้ำน้ำตักน้ำข้าวปุ้นนี่น้องปั๊บ
เนาะมันหูกัน
แกะเออทำ
โน่ให้ยังอะนะ
ลูกสาว
เอา
อ่าตัวโน่ที่สวยเขา
เก่งจังเลยน้องจาโน่เนี่ย
คือเก่งเทว่าโน่
ทำเป็นทุกอย่างเลยนะเอง
อืมบอกให้มานอนอยู่พี่ จักสิเมื่อยางเที่ยวเมื่อเที่ยวมาพวกเปลืองน้ำมันกูซื่อ
ตีหกแม่เมื่อแล้ว หนาวมาวะ เนี่ยประเทศจะกระปุ้นหายบอก เอาไปที่บ้าน เราจะยุดหยุด
ๆโอ้ยลูกกูแสบแห้งสู โหด
แต่บ่
เจล
แสบบ่ เอา
เหลือตัวดิ
แซ่บจริง อุ้ยเผ็ด
แสบดังเนี่ย
โอ้ย
ลอยลงมาพี่ดูลอย ลงมาจากรถแล้วมาเข่ากล้องนี่ดู
ลงมาได้ไหม
รถโตสูงเลย
อืม อยู่ตะวัน
ลงมาข่าวข้าวข้างนอกลูก
นี่อยู่ตะวันเนาะ
ผมไปอยู่ทางล่างนอกผม
กินมันจะห่อแล้วหมด
เอาเบิดเลยเดี๋ยวมาตามสี่ห่อ
ร้านสาว
ไปบุญไปบุญเนี่ยวันที่สิบห้า
มันของแท้หรือของปลอมมันในคอมันนะสู
บุญไทย
ของแต่ บุญเซโนเนี่ย
นี่ห้องปลานะ มันเพชร
ของแท้จักสลึง
สอง
อืมเอาแล้วลูกอ่ะ
จากมันหูมันหูบุญเพชรมันก็หูให้เรียนวงอะไรนะ เทพคนใส่ดิใส่ก็อยากไป
แมลงกับมาเลย
ใส่ก็อยากนั่ง
ไปบอ
ว้ายหนาเวทีอยู่
เงียบเงียบบอก
คนละสดหรือเปล่า
ไม่เต้นได้
ลูกพ่อ
ไหน
รันจะเต้นได้ไหน ไม่ได้บอก
กูจัดหน่อยไปซะแล้ว
เอาหน้าให้กินเพชร
เพชร
ให้ไปแต่งกินนะบ่ ยี่เหม็นซะเด้
เนี่ยแต่แต่แผลมันก็จะมันจะ
มา
อะไรที่กินให้เบิร์ดเอาบตีลูก
อีกนี่เลยมันคือบ่ใส่แม่มันตั้งให้กินขนาด
ขอบใจมาก
แพง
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 ขอบใจป้าเด้อ
แพงใจ
มันว่าเป็นบักเสือเขียวหน่อย
ทางเราหรือเปล่า
ใจ สบายดีป่ะ
บัว
บ่ได้ให้มันเล่นโทรศัพท์
บัดบักนี่เพราะว่าบ่เป็น
ลงมาว่า
บ่ได้เล่นโทรศัพท์บ่
ไปเนาะเมื่อ เกิดว่าฝน
โหหลานสาวมึงดูพี่น้อง
เอบอนไซอยู่ ทางนี้ได้แมลงอยู่นะ
แล้วรอน้อยพี่
ทางสองเด้
โอ้ยไปสักว่าคำบอกอายเขางานส่วนตัวเขาเขาเปิดปั๊มน้ำมัน
รถสบูนจะบอก
ปั๊มน้ำมันปตทเปิดใหม่
อืมอยู่ว่าง
อ้าวรถสบูน
เห็นแต่เขาลงเฟซ
มาสู่ป้ารถมาแรงป้าจะพาไปก็เยื่อย
โอ้ยจะแมนบ่อายคักเนาะ
ก็ใส่กันนอนกับป้ามาเลย
เขาเราเซิร์นแขกเขา
พ่อพ่อเขเขาออกเลยกันเนาะ
โอ้ยกับมันวงนี่นะมันก็วงส่ำนี่ส่ำเขาอีหลาดนี่เล็กน้อยนะมาเขานะ
แม่ เต็มโลก
บ่ได้อีหยังหักได้ เบียร์น่ะกินอะลิรอแม่นเขาได้ขายดี
เขาเต้นขึ้นจะบุ่มเด้อวันเกิดไอ้เต้
อยากจะได้เลิก
จะว่าบุ่มเจ้าดีเจมาหมดยัง
โอ้ย มาว่าดอก แต่โอ้ย
แค่นี้นอนมาได้เมื่อ
จับแหลก
ดีเจดีเจยังกันฮะ ลัด ดีเจยังเทบนไซน่ะ ฮะ เอาอะไรเป็นเอฟซีกับบูใจดีเจ
พี่น้องป้องปาย ร้านมาครบแล้วก็สิให้ของขวัญบัดนี้
อ้าวป้าเธอหลัดดีใจวะค่ะ
ของขวัญปีใหม่ย้อนหลัง
มัน
ลองจิจิลองลอง
ใส่ไรเลย
เดินมาครับลูก
พอแล้วลูกเอาพอแล้วลูก
รับลูกเจ้าอยู่บ่ของขวัญเลย บ่
มันที่เราเนี่ยเราเพื่อน
ฮะ
นี่นะที่เตะซีเราอยู่
อืมอ้วนมาแล้วว่า
บ่ได้ใส่ซองใส่แซง
เดี๋ยวในเพจนี่นี่ นางลงนางลงก็ต้องไป
ไปใช้ลูก หาของว่า
อามิน
มินกับเจ้าอยู่บ่ของขวัญนะมินหรือว่าได้แล้ว
ยังที่ส่งเลย
บ่มิน
นี่นี่ได้แล้วจากลุงกี่น้อย
เออ
ยังแต่ละลงหมดแล้ว
เอาแม่เขาออกปะ
แต่บ่หลาย
ไปลูกไป
พอเป็นพิธี
คนละล้านไปไปละข้างมาอาไป
ไปลูกไปเอ้า ทำเช็คกัน น้ำนะ
กราบขอบพระคุณอย่างงามๆ เห็ดเห็ดงาม
นี่เอา
ไปกันละซาบ่
ซักแม่นยังเดบักน้อยๆนี่
ไปกันละซาบ่ โอ้
แล้วอยากได้มาคุกบ่ฮะ จะให้น้อง เอาเอา เออ
นั่งลงนั่งลงมาเลยนั่งลง นี่เธอบอกเผ็ดเนาะ
อ่ะนางร้องนี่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 ลูกเสียไปหายนี่
ตามตามทุกอย่าง
ห้ามห้าม
เอาพามันออกมาอย่าง
ตามทุกอย่าง
เออ
เห็นอะไรเห็นน้ำโลด
พี่พี่พี่ลูกเข้ามาพี่เร็วๆ
ตาม
มานั่งมานี่ปะ
ตามรอย
บายบายฮาร์ดเปล่ามันเป็นจะนอนสิเป็นคนกือ
บาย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 ทาทุนี่ทาทุเอารางวัลนำเอานี่ทุก่อน ทุทุก่อน
ถูกไหม
มันตันดังเลย
งามงามลูกงามงามนั่งลงมานั่งลงเร็ว
โดย
ลงมาห้ามนะนี่มันเพชร
เอ้ย ยังยัง
มันหายใจว่าจะออก
ยังหายใจบ่ยังออก
ไม่ใช่อะไรนะ แนวติดนะ
อย่างเงี้ย ใช้ชื่ออะไรบ่แม่นบ่
หายใจปืนใจตันเลย
ทำ
นี่แหละ
ร้อยหามันในห้องมันน่ะร้อย
มา
ได้ห้องแม่
มาพี่ครับมาพี่ มาพี่มาพี่
โอ้ยหนาวหนาว
เอารางวัลนำเอาพี่
มาแล้วมาแล้ว มามามาเสือเขียวนะ
ยังไม่พามือกันเด้อ
เอารางวัลนำเอานำเอา มานี่มานี่
เมื่อได้ชมสวยนั่น
มานี่ก่อน
หรือว่ายังไม่ได้กิน
เครื่องจับแล้วกินเบิดท้องจับหมู บางทีมันเคยกินมันก็ดีถูก
บักลูก เอามานั่งสิ
เอ
ว่าเธอละสองหิวค่ะ
อดิ
เอามาติดอีกหน่อย
ไม่ได้ติด ไม่ใช่
โอ้ย
บ่ได้ติดนี่
ใช้คือว่าซื้อแล้วบ่
บ่ได้มีวีค่าให้มันนะบ่
นี่อะไรอยู่เรือน
ติดนี่ติดนี่
ฮะ ค่าเออ
ใช้อันซื้อบางอย่างนี่ก็อย่าง
ออกไป
รถ
น้อย ปากลมเข้ามาพี่เร็วๆ
อย่าอย่าอย่าบอกแบบซี่บอกแบบซี่อย่าอย่าอย่า
เอาไปหยอกมา เป๊ปซี่เด้อเป๊ปซี่จิ๊
เอ้ยเอ้ยไล่ไล่
นี่บัก
หมักจะมา
มาพี่
ไปลูก
เสือเขียว
ไปเขาทางหลังตัวนั้น ไปเขาทางหลัง
อารันซาคนโต
อย่าลูก
เอาเอาลงไปเอาลงไปซื้อนมลง
ขอบใจด้วยอ้าว
จะไปเห็นยังนี่นะ ก็จะไปเห็นยัง
เออก็เราจะไปข่าววงกับพ่อ ไปหาตั้งวงโรงเรียนเลยเออ
อ่าอ่านี่นี่
น้ำมา
ถูเอา
คนเล็ก
ไปได้เอาไปได้แล้ว
ถูเอาลูก
บริสุทธิ์ ห้าม
คนเล็กคนแสบของบ้าน
ทุกออกมามาลูก นี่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 
นี่
บ่เห็น
นี่ไปซื้อนม
เดี๋ยวไปซื้อนม
เอาเงินลุงซื้อนมลุง
นี่ โอ้ยให้มินนี่นะจ๊ะ
เดี๋ยวร้อยอะไรนี่
น้อยเอาเออ
ฮะ
ให้
เออ
นี่เอาอะไร
มินนี่
ถูเอาลูก
ลูก
ป้าป้านี่มันถูเอาเงินโอ้ยถูอะไร
โอ้ยลมมาลีรอ
ถูเอาลูก ถูเอา
เยี่ยมจะได้
อ่ะถูเอาลูกถูถูก่อน
พี่น้ำพี่น้ำพี่ไอ้นี่นี่
อ่าจับจับ
อ่ะถูก่อน ถูกเอาเงิน
อันนะ
จับเอา
อ่ะ อากิอาถูเอาเงินนะลุงฮิตก่อน นี่เอา
เสียงยังวะ
ถูกเอาลูก
ถูเอาลูกถูเอา
ถูกเอา
ถูเอาเงินงามๆ
โชว์งาม
อ่ะถูกก่อน ขอบใจเด้อ
อย่าไปเตะกล้องนั่นอาจะเด้อ
ลุง
อย่าไปเตะกล้องนะ
บ่เทนบ่เออเออเอาดอก
ขอบใจลุงเลยไหม
ๆอ่าไม่แน่
ก้มงามๆเอาหน่อยไหมให้อวยพรลุงฮิตหน่อยไหม
ขอบคุณอย่างงามๆจ้า อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเด้อ
ได้ตายของเก่า
เออ
หามหาม มาพี่มาพี่เร็ว
มาเร็วมาเร็ว ฮะ
ไป ไปทุทุ
ลงลงมาพี่พี่
ทุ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 
ถูถู ถู
ๆมาแล้วหามมาใกล้ๆพี่แหละ
ทุไหมทุไหม
ถูก่อน
แอะ
ทุ
ถู
แล้วถูงามๆก่อน
ถู ถูเอาก่อน
ยังโยกอยู่
ถู
นะ
เออถูถู
นะแม่อ้ายเห็ดอย่าพามันบ่เห็ด
เออ
เออเออ
แต่เงินมันให้พอ
จ้า
เอาเดี๋ยว
ได้
บังคับให้พอป่ะ
บ่บ่ ฮะเอาไปให้แม่จ้ะให้แม่จะเก็บไว้ให้อะ
ไพ่บ่มากก็บ่ได้พี่น้องน้องเทนน้องน้ำบ่ได้
มามาเทนมามาเทนมา
อืมมันสิขาดลูก
เอาสู่เอาหมุนแท้
เอาดีไปดี
น้องเทนน้องน้ำบ่ได้พี่น้อง
ขอบใจลุงนะ
ขอบใจเด้อ
มีแต่ซีโอนไปใหายมัน
เนื้อลุงขับไปซื้อของมาเลยวะ
บัตรเงินเดือนออกก่อน เงินเดือนออกซะก่อนจากซีโอนไปหาย
ซื้อนมมากิน
โอนไปพอได้ไปโรงเรียนแล้วพี่น้องเลย
เงินลุงซื้อนมลุงมึง
อันนี้ก็ไปซื้อ
ไปโรงเรียนหามือก็หาร้อยนะ
อันนี้ก็ไปซื้อนมให้บังคับลูกคือกันเนาะซื้อนมซื้อเพิด
มือละร้อย
ฮะ เอาเอาให้แม่เก็บไว้ให้แม่ไล่ ไปให้แม่ไล่ไป โอ้ให้แม่ไล่
เอาไปเก็บบัตรสีว่าว
ไม่ไม่ไม่ เอามาประเทศมาประเทศใช่ไหม
บัตรสีว่าวบัตรบ่ว่าวแล้วกาบอว่าว
ดูคนตีดังคนกระหายตีใส่คอ
ไหน
อย่าพ่อ
กูขี้เดียดเสือมหน่อยๆเว้ยกูขี้ห่างนี่ มันสกปรกค่ะ
เกียร์ลุงดึง
ดังกับพอดังไปหากินเลยเด้อแนวเย็นแนวหวานน่ะ
แล้วว่าเจ้าขึ้นรถได้ตัวนั้น
ทำสาเป่า
เนี่ยมันจะเอาสองสิบ
เอามากินน้ำขี้มูกเนี่ยเอา นี่
ไปลูกไปไป
น้ำ
นี่ออกทางนี้ค่ะสิออกนี่ออกไปทางนี้
เอาน้ำขี้มูกจะคล้องนี่
ออกไปทางนี้ลูกนี่ เหยียบเอื้อยนะ
มันอยากได้ยังอาหารมันรส
ละลายแล้วมันกินเลย
จิน เห็นยัง
อย่าบอกไปบอกไปบอกไป
มาเอามาเอา
ล้มทางนะ
เอาไปแล้วมันก็
เออบ่ให้
อย่าเอาอย่าเอา
บ่เล่นบ่เล่น
เมียนคลายให้เด็กน้อยผู้
บ่เล่นบ่เล่นมาห้ามพ่อพ่อ
เอาไปซองกับพอแห้งเลย
เอาไปมันก็ถิ่มอยู่เพื่อน
พ่อ
เอฟซีเพิ่น
พ่อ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 พี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สู้สิถ่ายฮอดสามสิบนาทีผู้สู้
ปีกล้องเฮ้ย
เอฟ ซี เพิ่นบอกว่า
ฮัมพักแม่นะฮัม
อยากให้อะแบบว่า
ลาปะลุง
เล่นเกมแจกเงินว่าซั่น มีส่ำนั้นแหละพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้อยละลายเด้อน้องที่เลี้ยงกระปุ่นแหละน้องน้องเบิร์ดสุขุสุคนหลายครอบครัวเนาะ
เงินเมื่อกี้น่ะก็เงินขายของ
ขอให้พี่ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
เอา ปวดแล้วก็ ตั้งนี่นะว่าอยู่เลยแหละ
แสบดังเด้
บ่ได้นี่กับแน่นอน
แสบดัง
เอาไว้แล้วฟิตเนาะแล้วฟิตเลย
หาโมงแล้วได้บ่พากัน
เออสิเมื่อแล้ว
กินโลดดีกันเจ็ด
เขาเจ็บบ่มีเขาเจ็บเบิด
กินทิฟฟี่ฮะ เมื่อหอดกูจะกิน
ดีกันเจ็ดสองเม็ด
ทิฟฟี่ก็เศร้าคือกันนั่นแหละ
แกแพ้สอง
ยาค่ะ พายาตามเสื้ออะไรกินเลยสีเขียว
ซุปเป็นโจ๊กนะซะก่อนน้องสุนะโซ
คอยบอกลูกแม่มึงเสียธุรกิจยัง
จกข้างนอกมันได้ลง นอกน้องอ่ะละ ทั่วเลยแบบนี้
ทางนอกทางไหน
มันสีอะไร
อันนั้นน้องแล้วแต่ว่ามันนอกหัวออกมาเลย
สิลงไปเลี้ยงอยู่ภู
กลางทุ่ง
บ่เลี้ยงอยู่กลางทุ่งพี่แต่ว่าเขาจกเอาดินที่ชื่ออะไร
เดี๋ยวจะต่อไพ่ลงไป โอ้
เชื่อบ่ไกลก็
เอาไปแล้วก็สีแล้วก็สีแล้วก็ทีม
ปลูกหน่อไม้พ่อ
แม่นที่ปลูกน้ำไม้ขายให้ประเทศพี่น้องเลย
โอ้
ประเทศมาแกงน้ำไม้
เอาดินขึ้นมาถมบ่
แม่นลง
แบบเขาจกดินเขา มาขายเขาเองนะ บริจาคจกน้อง
จักโหลดอ่ะนะ
เอาแบบคือเอาแบบคือเขาก็ซื้อดินเนาะให้เขาโจกันดินหัน
อืม
จกดิน
ที่นี่เขาก็ได้น้องพ่อ
อืม
ไหน
สิบหก
แต่เขามีหมองที
ในบ้านเขาก็บ่ได้ซื้อเอาบ่
เอาบุระ เขาเอาสิบรถเนาะ
ผมซื้อ
เออกระซิบเขาเอาในอันบ้านเอาซองนี้
แม่แม่คิดว่า
ถ้าได้ขายจะทิพย์หลด แห่งคนอื่นนะ
อืม
การผ่านสองสี่ เก้าพันวะ
เอาไปเลยซอซีนะ
หกสิบหกโหลดเข้ากัน
วันนี้ได้ขายของให้แต่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย
แถมให้สี่โหลดไหน
ได้ขายของให้แต่พี่น้องตัวเอง ขายรัว
เอื้อยมาระบาย
โอ้ยเอื้อ
ๆกูสิเลี้ยงจักโตเดียวน่ะหมูน่ะ
ว่าจะเอาแม่พันธุ์ลงหาแม่ลูก
มีพันกับตัวละหมื่นไป
แม่พันธุ์อะไรบัดนี้บัดนี้มันก็
มันก็เลยลูกคนนี้
กูสิซื้อฝากไปเลี้ยงบ่เนาะ
แต่พ่อจะขายรถแล้วด้วย ขายรถเปลี่ยนธุรกิจใหม่วะ
ขายรถพี่น้อง
กูสิซื้อแม่พันธุ์ไปเอาฝากไปเลี้ยงบ่วะ
เออลูกมันนี่บ่ได้ซื้อเพิ่มบ่
แล้วซื้อทีเดียวแล้วแหละ ผสมพันธุ์เองบัดนี้เขาก็
แต่มันบอกให้เอาลูกมัน
แม่นคันแบบว่าเขาเจ้าสมพันธุ์น่ะนะตัวละหมื่นสี่
ต้องกระชิยางเงี้ยให้ลูกจะออกแม่พัน
เอามาก็คือว่า
หาแม่
ผ่าผ่าแต่คลอดลูก คันตัวเฮาอัน ซื้อแม่สาวมาน่ะ
ต้องไปรอ ต้องไปรออัน
พันมารอ
จำอีกเนาะ
เจ้าจะมาคือว่าเบิดเป็นอะไร เผื่อมันเหยียบสม
คันหมื่นสี่นะรอแต่คลอด
ซื้อน่ะซื้อเอาแม่ม่านรถบ่มานะ
เออแต่ว่าไม่มากแล้วมันต้มเนาะ
แม่น
พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้แหละก็ มาร่วมกันหลังปีใหม่ ช่วงปีใหม่
โอ้ยอย่าอ้อแอน้อง
แม่นหยังบัดนี้
เออชูนี่
อย่าให้มันปากเลยเด้อ สูกูรำคาญบักนั่นน่ะ
ไอ้โน่น่ะยืนหุบ